ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผม Gass D guy นะครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปอะไรก็ไม่รู้กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีงานแล้วผมต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีคลิปบางคลิปนะครับ ที่ผมจะทำเป็นคลิปค่อนข้างที่จะประมาณแป๊บเดียวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปเรื่องที่ว่าผมจะมาบอกเกี่ยวกับตอนที่ผมจะลงคลิปทุกๆประมาณ 18:30 วันจันทร์ วันเสาร์และอาทิตย์ อาทิตย์จะ 13:30 นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์แทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีงานและผมยังทำงานไม่เสร็จนะครับ ถ้าเกิดมีช่วงวันไหนที่ผมไม่มีงานแล้วผมจะมาอัดคลิปลองใหม่อีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ